นี่แหละความจริง ไม่ใช่อย่างที่หลานบอกย่าหลานหน้ามืดตามัวกล่าวโทษภรรยาตัวเองโดยไม่สืบเรื่องราวไม่ไตร่ตรองให้ดีโยงเข้าหานั่นนี่คิดเองเออเอง รีบสรุป ไม่รู้เลยว่าเธอแอบช่วยหลานมาตลอดเธอปรารถนาดีต่อเราแต่หลานกลับโยนความผิดให้เธอรับผิดชอบ เธอไม่ได้นัดพบปู่รับเธอไปเพื่อโน้มน้าวเกลี้ยกล่อมให้เขากลับมาหาอาเลียต่างหากล่ะ ทั้งที่เธอรู้ว่าปู่รับรักกับน้องสาวของตัวเอง เธอยังก้าวข้ามความสุขส่วนตัวเพราะเห็นแก่ครอบครัวของสามีเธอรู้ว่าน้องสาวเธอต้องเจ็บปวดแค่ไหน แต่เธอก็ไม่เคยปริปากบ่นถ้าหลานไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเธอ หลานก็ควรไว้เนื้อเชื่อใจย่าของหลานคนนี้
ถึงคุณย่าจะเชื่อเธอแต่ว่า ผมไม่เชื่อเธอนะครับ
แค่ได้ยินที่คุณย่าพูด ฉันก็รู้ว่า มันจะต้องมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้นแน่ไม่ว่าอาบีจะพูดอะไรกับคุณย่าท่านก็เชื่อไปแล้วว่าพี่ปราเกีย ได้ช่วยให้เราหนีตามกันท่านเป็นคนเดียวที่เอ็นดูพี่ปราเกียแต่ตอนนี้ท่านกำลังเสื่อมศรัทธา เพราะคุณปูรับเพราะคุณ ถ้าคุณบอกความจริงทั้งหมดแก่อาบีกับอาเลียมันจะไม่มีทางเป็นแบบนี้แน่นอนแต่เพราะคุณดื้อรั้นที่จะจากมาเฉยๆโดยไม่บอกกล่าวไม่มีคำอธิบายพี่ถึงต้องรับผิดชอบเพราะพี่ถูกกล่าวโทษแม่ก็หัวใจวาย ตอนนี้ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอาการของแม่จะเป็นยังไง ฉันต้องบอกความจริงกับทุกคน ฉันใช่แล้วฉันจะต้องบอกความจริงกับทุกคนให้ได้
บุญบุญเดี๋ยวก่อนสิ คุณคิดว่าพวกเขาจะฟังเหรอบุญบุญเรื่องแบบนั้นเนอะไม่มีทางเกิดขึ้นได้หรอกนะคุณก็รู้ว่าอาบีกับปาเลียอยากไล่พี่ปลาเกียออกจากบ้านอยู่แล้วอะเพราะอย่างนี้พวกเขาถึงจะใส่ร้ายพี่ปลาเกียไงล่ะจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในวันมั่นนั้นพี่ปลาเกียเนอะถูกกล่าวหาว่าขโมยแหวนมั่นไปไงนี่บุญบุญเข้าใจหน่อยสิ ผมจะไม่ยอมให้คุณเนี่ยไปเพื่อถูกกล่าวโทษอีกคนหรอกนะไม่มีทางอะเชื่อผมเถอะนะบุญบุญอย่าดื้อรั้นไปหน่อยเลยนะ
คุณกลัวแล้วสิคุณกลัวพวกเขาใช่ไหมเพราะอย่างนี้คุณถึงไม่ยอมเผชิญหน้าแต่ฉันไม่นะผู้รับอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดขึ้นเถอะ
แต่ผมยอมให้เกิดอะไรขึ้นกับคุณไม่ได้อะบุญบุญ
ผู้รับปล่อยฉันนะ
บุญบุญนี่อย่าดื้อนะ
ผู้รับฟังฉัน
บุญบุญทำไมคุณถึงไม่เข้าใจเลยอะไม่ถูกต้องเลยนะ
ผู้รับฟังฉันสิ มันไม่ถูกต้องตรงไหนล่ะผู้รับปล่อยสิ
ผมจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะบุญบุญ
ที่คนเราไม่แก้ต่างให้ตัวเอง และรับฟังทุกอย่างโดยไม่โต้เถียงไม่ได้หมายความว่าเขายอมรับความผิดที่ไม่ได้ก่อ เขาอาจจะทำแบบนั้นเพราะเขารู้ว่าต้องทนเพื่อเสียสละเพื่อสิ่งที่เหมาะสมก็เป็นไปได้ ก็เหมือนภรรยาของหลานนั่นแหละและถ้าหลานยังไม่เชื่อในตัวภรรยาก็เท่ากับว่าหลานไม่เชื่อในตัวย่า
คุณย่าครับพูดอะไรอย่างนั้นล่ะ คุณย่าก็รู้ผมเชื่อฟังคุณย่า แต่ว่ากับเธอเนี่ย
หุบปากไม่ต้องพูดมากแล้วพิสูจน์สิถ้าหลานเชื่อฟังย่าจริงแล้วก็
โอเคครับคุณย่า ผมจะต้องทำยังไงบอกมาเลย
ขอโทษภรรยาตัวเอง